สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านป้าอ้อยในชนบทของสหรัฐอเมริกาค่ะ วันนี้ป้าอ้อยมีเรื่องของ Love Scam หรือที่เรียกกันว่า Romance Scam มาแชร์ให้ได้รับฟังกันอีกแล้วค่ะ เพื่อเก็บเอาไว้เป็นอุทาหรณ์สอนใจ เพื่อวันใดวันหนึ่งเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับตัวเอง จะได้รู้ว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง และควรจะหาวิธีป้องกันตัวเอง อย่าไปหลงคารมคำหวานที่ใครที่ใครก็ไม่รู้เราไม่รู้จัก มาพูดให้เราเคลิบเคลิ้ม เรื่องราวนี้ก็เกิดขึ้นกับผู้หญิงสูงวัยคนหนึ่ง เธอเป็นผู้หญิงสูงวัยที่เคยมีครอบครัวที่แสนอบอุ่นอยู่กับสามีอย่างมีความสุข มีบ้านเป็นของตัวเอง มีทรัพย์สินเงินทองใช้จ่ายอย่างสะดวกสบาย เพราะเธอและสามีทำงานหนักกันมา จนกระทั่งบ้านที่ซื้อก็เป็นไทยแล้ว แต่สามีก็จากเธอไปก่อนที่จะได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันหลังเกษียณอย่างมีความสุข เมื่อสามีจากเธอไป สิ่งที่เกิดขึ้นกับหญิงสูงวัยก็คือความว้าเหว ความเงียบเหงา เธอมีลูกค่ะ ลูกของเธอก็มีหลานด้วย ลูกของเธออยากให้เธอหายเหงาก็เลยให้เธอได้มีโอกาสได้อยู่กับเด็กๆบ้าง เป็นบางครั้งบางคราว หรือชั่วครั้งชั่วคราวในขณะที่พ่อแม่เขาจะไปธุระก็จะไหว้วานคุณยายเพื่อเข้ามาช่วยดูแล แต่มันก็เป็นเรื่องขึ้นมาจนได้ เมื่อในขณะที่คุณยายมาดูแลหลานๆ ปรากฏว่าคุณยายมีพฤติกรรมที่แปลกประหลาดมาก คุณยายไม่ตั้งใจที่จะดูแลหลานอย่างเต็มที่ แถมยังชอบแอบไปส่ง text หรือ message ตามมุมห้องหรือตามหลืบ เดินไปแอบเพื่อไม่ให้ใครได้รู้ จนกระทั่งลูกสาวพูดขึ้นมาว่าคุณแม่ทำตัวเหมือนกับเด็กสาวที่เป็นโรคฮีท <laughs> โรคฮีทก็คือโรคติดสัตว์นั่นเอง หรือมีความรู้สึกตกอยู่ในหลุมรัก หรืออีกอย่างหนึ่งเธอบอกว่าคุณแม่ของเธอเหมือนเป็น drug addiction คือคนที่ติดยานั่นเอง สาเหตุที่เธอพูดถึงเรื่องนี้ เธอเคยได้พบว่าแม่ของเธอเนี่ยเข้าไปใช้ dating site แล้วก็ถูก scammer หลอกเงินไป สอง พันห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์ จากนั้นเธอและลูกอีกคนหนึ่งพร้อมทั้งลูกเขย ก็คิดว่าคุณแม่คงจะเข็ดแล้วก็ไม่ทำแบบนี้อีก ไม่หลงเชื่อคารมใครง่ายๆ แต่ในที่สุดเธอก็ได้ไปรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งใน dating site ทำให้เรื่องนี้เนี่ย ต้องมาถึงคนจัดรายการ คนที่เป็นคนจัดรายการเนี้ยเขาจะมีความชำนาญและมีวิธีการป้องป้องกันไม่ให้ผู้หญิงสูงวัยได้ตกเป็นเหยื่อของ Romance Scam ลูกสาวนำเรื่องนี้มาเพื่อเพื่อให้นักจัดรายการเนี่ยพิสูจน์ให้เธอได้เห็น เพราะเธอก็พูดอยู่ตลอดเวลาว่าความสุขของเธอลูกๆก็ไม่ควรมาอิจฉา และเธอรู้ว่าผู้ชายคนที่เธอคุยอยู่ด้วยนั้น จะเป็นคนสร้างความสุขและจะมาใช้ชีวิต และอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ลูกสาวพูดแม้กระทั่งว่ามีอยู่ครั้งหนึ่ง คุณแม่ให้เด็กๆนั่งรออยู่ในรถ แล้วก็เข้าไปในธนาคารเพื่อไปทำการโอนเงิน เรื่องนี้เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่นักจัดรายการท่านหนึ่ง ได้ทำการพิสูจน์ให้คุณแม่ได้รับทราบ เรื่องราวของคุณแม่เป็นอย่างไรมาฟังกันค่ะ เธอได้เล่าถึงความหลังเรื่องราวของผู้ชายคนนี้ให้กับผู้จัดรายการได้รับทราบ เธอได้รู้จักกับผู้ชายคนนี้ใน dating site เขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนในรัฐหนึ่งของอเมริกา เธอเนี่ยอยู่ที่รัฐฟลอริดา ส่วนผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าเขาอะเป็นคนที่ย้ายมาจากสเปนแล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวตั้งแต่เด็กที่ไมอามี่ และตอนนี้เองเนี่ยเขาก็มีโครงการงาน construction ของเขาอยู่ที่อังกฤษ เขาจะต้องไปประจำอยู่ที่นั่น เขาทำเกี่ยวกับ เอ่อ เขาเรียกว่า interior designer และก็ไปทำงานประจำอยู่ที่นั่น มีลูกชายอยู่คนหนึ่ง ลูกชายก็อยู่โรงเรียนประจำที่ลอนดอนประเทศอังกฤษนั่นเอง เพราะว่าเขาไม่มีเวลาที่จะดูแล เขาก็เลยให้ลูกชายไปอยู่ที่โรงเรียนประจำ นั่นก็คือเรื่องราวเบื้องต้นของเขา และอีกสาเหตุหนึ่งที่ลูกสาวของเขาทนไม่ได้ก็เพราะว่าบ้านที่พ่อกับแม่เคยอาศัยอยู่ด้วยกัน ผ่อนจนหมดแล้ว แม่ก็เอาไปขายแล้วไปเช่าอพาร์ตเมนต์เล็กๆอยู่ เธอสูญเงินไปเกือบสองแสน ยู เอส ดอลลาร์ เรื่องราวมันไม่ใช่เรื่องสนุกสนุกซะแล้ว เราจะต้องมาฟังกันว่าทำไมนะคนที่มีการศึกษาดี มีความรู้ดี มีฐานะดี อยู่บ้านหลังใหญ่ มีทุกอย่างพร้อม ทำไมเขาจึงไปตกหลงเชื่อกับคารมของคนที่ไม่เคยได้มีโอกาสเห็นหน้ากันเลย เขาสองคนเนี่ยติดต่อกันด้วยข้อความทาง text หรือการส่งข้อความให้หากัน ซึ่งผู้ชายมักก็จะมีเหตุผลมากมายก่ายกองที่บอกว่าเขาไม่สามารถจะคุยหรือให้เธอเห็นหน้า อาจจะเป็นเรื่องของความไม่สะดวกอยู่ในสถานที่ที่ไม่มี Wi-Fi พร้อม เมื่อคุยกันได้ไม่นาน ก็มีปัญหาที่แม่เกิดปัญหาเรื่อง financial situation ก็คือสถานะการเงิน เงิน pension ที่คุณแม่ใช้อยู่ทุกเดือนทุกเดือนก็เริ่มมีปัญหาเงินเก็บในธนาคารและบ้านที่ขายไป เพราะทั้งหมดนี้คุณแม่กำลังตกหลุมรัก scammer นั่นเอง เธอเล่าให้กับผู้จัดรายการฟังว่าเมื่อผู้ชายคนที่เธอติดต่ออยู่ด้วย มักจะส่งข้อความที่เธออยากฟัง เธออยากได้รับรู้ ได้อ่านครั้งใด ได้คุย อ้อ แล้วเขามีการคุยกันทางโทรศัพท์ด้วย เธอก็รู้สึกมีความสุขเหลือเกิน เพียงแค่นั้นเป็นความสุขที่เธอได้รับในแต่ละวัน เพราะฉะนั้นผู้ชายคนนั้นก็เริ่มใช้วิธี เขาบอกว่าเขาติดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องวีซ่าที่เขาอยากจะกลับมา อยากจะเดินทางกลับมาที่ไมอามี่แล้วก็จะมาพบเธอ แล้วก็อาจจะมาทำความรู้จักกัน แล้ววันหนึ่งเมื่อโครงการงานในประเทศอังกฤษของเขาเรียบร้อย เขาก็จะกลับมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเธออย่างมีความสุข สิ่งที่เธอเป็นก็คือความว้าเหว่เมื่อได้เจอกับคนที่พูดและทำให้เธอมีความรู้สึกดีก็เป็นเรื่องธรรมดาที่บรรดาหนุ่มๆพวกนี้เขาจะมีเทคนิคในการใช้วิธีการพูดที่จะทำให้คนที่ฟังมีความรู้สึกสบายใจและมีความสุขและยอมที่จะรับฟังทุกเรื่องที่เขาบอกอย่างเช่นว่ายังไม่สามารถคุยกันได้และก็ด้วยเหตุผลที่บอกว่าจะกลับมาก็จะติดปัญหาตลอดมีครั้งแรกที่เขาเริ่มแจ้งว่าเขาติดปัญหาเรื่องวีซ่า เขาเองเขาได้เอา statement ของธนาคารให้กับเธอได้ดูว่าเขามีเงินหลายสิบล้านอยู่ในบัญชี ซึ่งถ้าหากว่าต้องการความช่วยเหลือจากเธอแล้วเนี่ย เงินทุกสตางค์เงินทุกดอลทุกเพนนีที่เขาเอาไปเขาจะคืนให้กับเธอ แล้วก็จะลงบัญชีร่วมกันในบัญชีเงินของเขาที่มีอยู่ทั้งหมด หลายๆอย่าง convince และจูงใจให้เธอได้หลงเชื่อตามคำพูดของเขา และก็เริ่มทยอยโอนเงินให้ เมื่อเขาติดปัญหาเรื่องวีซ่าไม่สามารถเบิกเงินออกมาจากธนาคารได้ และด้วยปัญหาต่างๆของลูกชาย รวมทั้งการซื้อให้ช่วยซื้อของขวัญส่งไปให้กับลูกชายที่โรงเรียนประจำในลอนดอนด้วย เธอได้ทยอยโอนเงินให้เขาหลายครั้งหลายหนมากทีเดียว เธอบอกกับลูกๆของเธอว่าผู้ชายคนนี้ทำให้แม่มีความรู้สึกว่าแม่มีความสุขอีกครั้ง ความสุขได้กลับมาหาเธออีกครั้งหนึ่ง และก็บอกว่าเขาเป็นตัวจริง เขาเป็น my future เป็นอนาคตของฉัน แม่ของเธอนั่งฝันไปวันวันหนึ่งว่า สักวันหนึ่งผู้ชายคนนี้จะกลับมา และก็จะใช้ชีวิตร่วมอยู่ด้วยกัน ณ ตอนนี้ถึงแม้เธอจะต้องไปอาศัยอพาร์ตเมนต์เล็กๆอยู่ เธอก็ไม่ได้รู้สึกว่าเธอไม่สะดวกสบาย เพราะเธอมองเห็นวันข้างหน้าว่า เธอจะมีครอบครัวที่มีความสุขอยู่ร่วมกับผู้ชายที่รักเธอและเธอก็รักเขามากด้วย การโอนเงินของเธอมาจากหลายเหตุผลอย่างเช่น เรื่องของเหรียญโทรการใช้บัตรโทรศัพท์ เงินค่าพักในโรงแรม ค่า ซื้อโทรศัพท์มือถือใหม่ เพราะว่าโทรศัพท์ตกเสียหาย คอมพิวเตอร์หรือแล็ปท็อป ค่าอาหารการกินต่างๆ สิ่งเหล่านี้ที่เธอโอนไปให้เขา เธอเคยโอนให้เขาครั้งหนึ่ง หนึ่งหมื่นเก้าร้อยแปดสิบแปด แล้วอีกเดือนต่อมาก็โอนอีก สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่า ในเดือนต่อมาอีกก็โอนให้อีก สองหมื่นเก้าพัน และอีกเดือนหนึ่งก็โอนให้อีก หมื่นหนึ่ง ในหนึ่งเดือนต่อมาโอนให้อีก สองพัน กว่า และสิ้นปีก็โอนให้อีกเกือบ สี่พัน พอขึ้นปีใหม่มาเดือนแรกก็โอนให้อีก สี่พัน และเดือนที่สองก็โอนให้อีก สามพันสองร้อย เดือนที่ห้าโอนให้อีก ห้าหมื่น นี่แหละคือสิ่งที่เธอทำรวมเบ็ดเสร็จแล้วเงินที่เธอโอนให้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบจุดสี่แปด ยู เอส ดอลลาร์ เธอไม่ได้เสียดายเงินที่เธอโอนไปเลย เพราะเธอรู้ว่าหากเป็นคนที่รักกัน และเธอรักเขามาก เธอไม่เสียดายเงินที่โอนไป เพราะต้องการที่จะช่วยเหลือคนที่เธอรัก และสิ่งที่เธอมีคือ hope หรือความหวังที่จะได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผู้ชายคนนี้ เมื่อเรื่องมาถึงผู้จัดรายการ ทางผู้จัดรายการเองก็นำข้อมูลต่างๆ เอกสารต่างๆ ที่เธอได้รับเอามาทำการพิสูจน์ รวมทั้งได้จ้างคนให้ไปยังบ้านเลขที่ที่เขาให้มาว่าเขาอยู่ที่ไหน ทุกเรื่องเป็นเรื่องเฟกทั้งสิ้น เอกสารต่างๆที่เธอได้รับ เช่น Bank Statement ก็เป็นเอกสารปลอม รวมทั้งชื่อของลูกชายที่โรงเรียนในลอนดอนก็ไม่มี และชื่อของเอ่อคนที่เกี่ยวข้องและดูแลลูกชายของเธอที่ลอนดอนก็ไม่มี เรื่องราวแบบนี้พอป้าอ้อยไปอ่านไปหามาเนี่ย มันก็จะมีเคสที่คล้ายๆกันหลายคนมาก เป็นคนที่ไปอยู่ที่อังกฤษบ้าง ไปทำงานอยู่ที่ไนจีเรียลูกอยู่ที่อังกฤษ ต้องมีการจ้างคนดูแลอะไรพวกนี้ ป้าอ้อยจะนำมาทยอยมาให้ แล้วแล้วทุกคนที่ได้ฟังได้อ่านก็จะบอกว่า เออมันก็คล้ายๆกันนี่นะ แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงสูงวัย บางครั้งมันก็เหมือนกับเธอหูหนวกตาบอดไม่ได้มองเห็นโลกให้กว้าง เราเองเราได้ไปหาได้ไปเจอ เราก็ยังคิดเอ๊ะมันมันคล้ายๆกัน จริงๆแล้วถ้าเรื่องแบบนี้มันไม่เกิดขึ้นกับใครเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่าทำไมถึงเชื่อเขาได้ยังไง นั่นน่ะสิ ทำไมถึงเชื่อเขาได้อย่างไร มันไม่เกิดกับใคร ก็คงไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกัน เหตุการณ์แบบนี้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะที่อเมริกา ผู้หญิงสูงวัยจำนวนไม่น้อย มากมายก่ายกองทีเดียวที่เมื่อความเงียบเหงาเข้ามาครอบคลุม เมื่อเธอจะต้องอยู่คนเดียว และเธอได้ไปเจอกับคนที่เอาใจใส่ดูแลคอยสอบถาม คอยถามในสิ่งที่เธออยากฟัง คอยฟังในสิ่งที่เธออยากรู้ พูดอะไรแต่ละคำทำให้เธอรู้สึกมีความสุข เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ก็เลยเกิดขึ้นกันอยู่เป็นนิจสินและเงินที่ได้ก็ดูเอาแล้วกัน รายนี้เกือบสองแสนเหรียญเก็บมาทั้งชีวิต ก็เอาไปให้เขา เงินพวกนี้เหมือนกับว่าเป็นเงินที่พวกเขาหาง่าย เพียงแต่เขาต้องไปเรียนรู้เทคนิคในการพูด หรือการพูดจา หรือการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาช่วย พวกเธอก็ยอมโอนเงินให้กับเขา พวกเราสิทำงานแทบตาย เรายังไม่ได้สักเศษหนึ่งส่วนสี่ของเขาเลย แต่สแกมพวกนี้เขาแค่ใช้วิธีและคำพูดของเขา เขาก็ได้เงินเอามาใช้กันอย่างมากมาย อาจจะไม่ใช่ว่าเขาได้คุยกับผู้หญิงคนนี้คนเดียว ในขณะเดียวกันก็อาจจะคุยกับหลายๆคนก็ได้ เพราะฉะนั้นได้น้อยได้มากเขาก็ได้เงิน เหมือนกับว่าทำงานแล้วได้เงินเป็นโปรเจกต์โปรเจกต์ทีเดียว ถ้าใครไปติดบ่วงก็เรียบร้อย ป้าอ้อยก็นำเรื่องราวดีๆแบบนี้จะเรียกว่าเรื่องราวดีๆไหมเรื่องราวที่ไม่ดีแบบนี้เรื่องราวที่เป็นทุกข์หัวใจเรื่องราวของ Romance Scam แบบนี้มาแชร์มาเผยแพร่มาบอกมาเล่าเพราะไม่อยากให้เกิดขึ้นกับใครทั้งนั้นหลบได้หลบเลี่ยงได้เลี่ยงถ้าเป็นไปได้เราก็ควรจะใช้สมาธิใช้ความคิดเยอะๆและที่สำคัญเราควรจะบอกคนใกล้ชิดของเราปรึกษาเขาแล้วก็รับฟังในสิ่งที่เขาแนะนำเราก็อาจจะหลุดพ้นจากวงวนของบรรดา Romance Scam สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งที่เข้ามารับฟังเรื่องราวแบบนี้ และต้องขอขอบคุณและกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านค่ะ แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ด้วยเรื่องราวที่ฟังไปแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่น่าเกิดขึ้นเลย แล้วเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย.